วันนี้ชาวเมืองก๊อตแทมโชคดีไปนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันนี้ผมขี้เกียจ <laughs> เลิกปั่นป่วนแบทแมนหนึ่งวัน วันนี้ไม่มีระเบิด ไม่มีแผนชั่ว มีแต่ความหิวล้วนๆ ผมเลยหนีมาพักร้อนที่เมืองไทย ได้ข่าวว่าของกินที่นี่เด็ดกว่ายาพิษของผมซะอีก
รสชาติ
เริ่มกันที่เจ้านี่ ราชาแห่งผลไม้ ทุเรียน
หวานหวานจนน่ากลัวเลยว่าไหม
อ่ากลิ่นมันช่างรุนแรงร้ายกาจเหมือนนิสัยผมเลย สีเหลืองทองนวลเนียน กัดเข้าไปคำแรก อื้อหือมันหวาน มันมัน มันทำให้ผมลืมเรื่องเครียดๆไปหมดเลย ใครจะไปสนไอ้มนุษย์ค้างคาวนั่น ในเมื่อผมมีพูทุเรียนยักษ์อยู่ในมือแบบนี้ กินให้เลอะปากไปเลย ใครจะทำไม Why so serious ก็แค่กินทุเรียนเองพวก
แซ่บ
<laughs> ตัดเลี่ยนกันหน่อย มาต่อกันที่ชามนี้ ต้มซุปเปอร์ขาไก่ ดูสีน้ำซุปนั่นสิ
ถึงใจจริงๆ
แดงฉานสะใจจริงๆ สูดอ่าเผ็ด เผ็ดจนเมคอัพแทบละลาย แต่ตีนไก่นี่มันเปื่อยยุ่ย ดูดเพลินจนลืมโลก รสชาตินี้แหละที่คู่ควรกับวายร้ายอย่างเรา จี๊ดจ๊าดถึงใจ แสบไส้กว่าโดนต่อยท้องอีกนะเนี่ย <laughs> เผ็ดแล้วก็ต้องดับด้วยหวาน ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โห
อร่อยมากเลยครับ
มะม่วงสุกสีทอง
นะ
ราดกะทิเยิ้มๆอื้อหือคำนี้บอกเลยว่าฟิน ความหวานของมะม่วง ตัดกับความเค็มมันของกะทิ มันคือศิลปะ มันคือความโกลาหลที่ลงตัวที่สุด นี่ถ้าแบทแมนได้กินคำนี้ เขาอาจจะเลิกทำหน้าบูดก็ได้นะ อร่อยจนอยากจะขโมยกลับไปกินที่ถ้ำเลยแหละ แต่เดี๋ยวก่อน
มันกินยังไงวะ
ความสุขต้องมาสะดุด เพราะไอ้จานนี้แหละ เขาเรียกว่าเมี่ยงคำเหรอ
อืม มันกินยังไงว่ากันนะ
คือมันต้องกินยังไงวะเนี่ย มีใบไม้ มีมะพร้าวคั่ว มีพริก มีหอมแดง แล้วก็น้ำราดเหนียวเหนียวๆนี่ คือผมต้องเอาทุกอย่างยัดลงไปในใบไม้นี่เหรอ หรือต้องกินทีละอย่างอ่านี่มันยากกว่าไขปริศนาของเดอะริดเลอร์อีกนะเนี่ย
อืม
ชีวิตวายร้ายมันไม่ง่ายเลยจริง ๆ
ใครก็ได้มาสอนวิธีกินให้หน่อยครับ
จะกินของอร่อยทั้งทีต้องมานั่งพับใบไม้เนี่ยนะ
สงสัยยอมแพ้แล้วละ
เอ้ยปวดหัว ใครก็ได้มาห่อให้กินทีสิโว้ย
กินไม่เป็น ไปกินทุเรียนต่อดีกว่า
เอาเถอะ วันนี้ยอมแพ้เมนูนี้เมนูเดียว
รสชาติมัน
ขอตัวไปจัดการทุเรียนต่อดีกว่า <laughs>
หอมหวานหวานจนน่ากลัวเลยว่าไหม